14 บทสวดมหาสมัยสูตร
อือนะ
เอวัมเมสุตัง
อือนะ
เอกังสมยังภควา
อือนะ
สักเกสุวิหารติกาปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจา อาทโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตถะโหสิอายังโคภควาสเกสุวิหารติกาปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิกโลจธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจายานูนามายัมปิเยนะภควาเตนุปสังกัมเมยามะอุปสังกัมมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาเสยามาติ อัฏฐโคตาเทวตาเสยธาปินามาภรวาปุริโสสัมมาชิตวาปะหังปสาเรยาปสังปสาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัฏฐโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโต
ดูดู
สันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสัมมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมมหาอิมังธัมมสัมมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัฏฐโคอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตตราภิกขโวสัมมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกมังกังสุสาระทีวาเนตานิขาเหตวาอินทริยานิรักขันติปาติตานิ
ดูดูดู ตุกตุกบะ เร็วนะ
อัฏฐโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปาลีคังอินทคีลังโหหาจาสะโหหาจามะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัฏฐโคอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิ
ไปนะ ตุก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  ตุ
Keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ
ก็จะไป ดิ ไหนเป็นข้างใน
paripūressantīti.
เรียก
Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti
ก็ ต้องเป็นอย่างนี้ ก็มีโถ
tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti
โอ้ย
anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi.
ให้ คอย ให้ กูดูดูกูดูกูดูดู
Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi
กูดูกูดูกูดู กูดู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 
bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni.
กูดูกูดูกูดู ดู
Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha
กลายเป็น
bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ.
และ
Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā.
ป๊าป๊า เป็นที่ จ้า เป็นแต่ตีนะจ๊ะ
Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesampāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā va yakkhā, bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาขิราตสหัสสายยคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสสหัสสายยคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติวันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุง
ดู
ภิกขุนังสมิติงวานังคุมพิโรราชไขโกเวปุรสานิเวสนังพิโยนังสัตหสังยัก ขานังปายิรูปาสติกุมพิโรราชไขโกโสปาคาสมิติงวานังปุริมันจัติสังราชาทตารโทปาสาสติคาตพังนังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตาปิตัสสะภหโวอินทนามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขิยันจัติสังราชา วิรุณหโต วิรุณโหตปสาสติปุมพันธานัง อาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตาปิตัสสะภหโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจัติสังราชาวิรูปโคปคาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตาปิตัสสะภหโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจติสังราชากุเวโรตาปสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมัติสังทตารโททักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัตทัลมานาอทังสุวเนกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสาอาคูวันจนิกาสถา มายากุเกนตุเวเกนตุวิภูจวิภูโตสห จันทโนกามารเสโทจะคินุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิ จิตเสโนจะคันทโพนโรราชาทโนสโภ
ป๊าป๊า
อาคูปัญจสิโคเจวติมพรูสุริยวาชาสาเอเตจันเยจราชาโนคันทภาสหราชุภิโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาทาคูนาส นาภาสานาคาเวสลาสาหาตาชกา กัมพลสัตราคูปายาคาสหายาติภิ
ตุ๊ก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 
ยามุนาทัตรธาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง
ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก ดาดา สองกับ สอง
เยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักคูเวหายสาเตวนามาชตปตาจิตราสุปันนาอิติเตสนามังอภยันต ทานาคราชานามาสิ สุปันนโตเขมมกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิโอปาวาหยันตาคณาสุปันนาสรณมกังสุพุทธังชิตาวชิระหเทนะสะ มุทังอสุราสิตาภาตโรวาสาวเสเตอิทิมันโตยะสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจปหาราโทนมุจีสหสตัญจะภาลิปุตานังสเพเวโรจนามาวกาสันในหิตวาภลิงเสนังลาหุปถามุปาคมุง
ตุ๊กตาไปจือ
สมโยธานิพทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง
ไป จือ ตุ๊กตุ๊กตุ๊กตาป๊าป๊า
จ๋า
ตุ๊กตา
จา อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยัสสาสห เมตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสถากายาสเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะ ทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสุนะ สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตา นักขตานิปุรคิตวาอาคูมันทวลาหกาวสูนางวาสโวเซโทสโกปาคาปุรินทโททเสเตทัสถากายาสเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชาลมะขิสิขาริวะอาริธกาจโรชาจะอุมมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทเสเตทัสถากายาสเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā. Athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino,
บ้าเบอ
pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ.
ก็ได้อะป๊าป๊า
Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhīlaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. จ้า เตจะ อัตตปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวีตะ ราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสเพวิชิตสังคามาพยาตีตายสาสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ
这个。Hello.
15 มงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมะติเตโช ชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตปุญญาธิการสะสัพพันตรายานิวารณสมัทสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทาวจิงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะ อสีตยานุภายัญชนานุภานะ อัทุตตรสตมังคารานุภาเวนะสัพพันนรังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสปารมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยะธัมมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะนวโลกุตตรธรรมานุภาเวนะอทิงคิกมัคคานุภาเวนะอัฏฐสมาปฏิญานุภาเวนะชระพิญญานุภาเวนะจตุสัจจายานานุภาเวนะทัสสะภลญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปาริตานุภาเวนะรัตนตยสรานานุภาเวนะตุยหังสัพพโรคโกกุปันทวะทุกขโทมะ นะสุปายาวินาสันตุสัพพะอันตรายาปิวินาสันตุสัพพสังกปาตุยหังสมัชชันตุดีคายุตาตุยหังโหตุสัตวัสชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสปภาตวนาภูพิคังคามหาสมุทาอารักขกาเทวตาสทาตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต Nakkhattayakkhabhūtāni pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. 16 ภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง Yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆ ได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล 17 อภิณหปัจจเวกขณปาฐะ Jarādhammomhi jaraṃ anatīto. เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammomhi byādhiṃ anatīto. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatīto. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo. เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจักต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmi. เราจักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ สาธุ